สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ห้ามิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คณะลิเกนะครับรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ แล้วก็น้องนุ่นเนตรชนกนะครับเพชรวิเชียร ก็จะทำการแสดงลิเกนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เอาละครับรายละเอียดนะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับทุกคน อ่านะครับตอนนี้นะครับ วันนี้แล้วนะห้ามิถุนายนนะครับ เอฟ ซี จะได้เห็นน้องนุ่น เล่นลิเกนะครับให้ เอฟ ซี ดูพร้อมด้วย แนทรุ่งฟ้าและก็นุกฤษดานะครับ และก็ยังมีตลกน้องใหม่ นะครับก็คือน้องเติ้ล ตลกโอปป้าใส่สูทนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี รอชมกันเนาะ นะครับก็เริ่มมีหลายๆคนที่ เอฟ ซี สนใจในคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ วันนี้นะครับวันที่ห้ามิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เนื่องในงานฉลองรับตำแหน่งท่านกำนัน อดุลพิมเพาะ พบกับศิลปินรับเชิญน้องนุ่นเนตรชนกณตลาดนัดเสรีคูบัว วงเล็บ ตรงข้ามวัดโขงคูบัวตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับนี่คือรายละเอียดนะครับที่งานของวันวันนี้นะทุกคนนะ ลิเกก็น่าจะเริ่มเล่นประมาณไม่สองทุ่มก็สามทุ่มนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่า ก็นะครับ อ่านี่นะครับผม เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่จะรับชมนะครับ อ่าลิเกนะให้รับชมผ่านทางเพจของ อ่ารุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับทุกคน ก็คือไปทาง Facebook Page เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ไปทาง เพจของ ยิ้มใหญ่สตูดิโอ นะครับซึ่ง ทาง ยิ้มใหญ่สตูดิโอเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าภาพคมชัดมาก นะครับภาพสวย นะครับคมชัดนะครับสุดยอดครับผมไม่เคยเห็นไลฟ์สดที่แบบเฮ้ย ชัดมากเลยนะ คือผมเคยไลฟ์ในมือถือมันก็ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนี้นะครับ แต่ว่าของยิ้มใหญ่นี้แน่นอนคุณภาพครับทุกคน นะครับ อตอนนี้รู้สึกว่าฝน กำลังตกนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวมังกาบี้นะครับขอย้ายสถานที่นะครับไปยังกระท่อมก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็ ย้ายมาอยู่ตรงกระท่อมนะครับเนื่องจาก ฝนนะครับโหมืดมาเลยนะ ผมเห็นช่วง ปลายนาทางฝั่ง ฝั่งนู้นน่ะมืดมาแล้วนะครับแสดงว่าน่าจะตกเยอะนะครับก็ดีแล้วครับ ในนาของแม่ที่หว่านข้าวเนี่ย จะได้น้ำ ข้าวจะได้น้ำนะทุกคนนะ นะครับ อ่ะนะครับทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้ทุกคน ใครที่ อยู่จังหวัดราชบุรีนะที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ไปดูน้องนุ่นได้ก็ไปรับชมที่หน้างานเลย นะครับ ส่วนใครที่เอ่อ ไม่สะดวก อาจจะอยู่ราชบุรีเหมือนกันแต่ไม่สะดวกไปดูก็ดูทางไลฟ์สดนะครับทุกคนนะ นะครับ เหมือนกันครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เอ่ออยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดอื่น นะครับอยากดูก็ไปที่ไลฟ์สดเลยนะครับเพราะว่าดูฟรีนะ นะครับไม่ได้มีกลุ่มปิดนะครับ อ่าไม่ได้มีกลุ่มปิด อ่า วันที่มีกลุ่มปิดก็คือ วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับที่โรงละคร คณะศรรักเพชรวิเชียรนะครับอันนั้นจะมีกลุ่มปิดครับไม่ใช่ไลฟ์ฟรีนะ นะครับผม ก็แจ้งให้กับ เอฟ ซี ได้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับใครจะดูน้องนุ่นแสดงลิเกคืนนี้รับเชิญคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ ให้ไปที่นะครับเพจ นะครับ Facebook นะครับ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับแล้วก็ ยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับก็คือทั้งสองช่องทางนี้ เอฟ ซี ก็จะได้ดูแน่นอนนะครับ ก็เราก็ไม่ไม่ได้ดูน้องนุ่นเล่นลิเกรู้สึกว่าจะ หลายวันอยู่นะ นะครับ ล่าสุดก็คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ใช่ไหมพฤษภาคมใช่ไหมครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าที่ที่ที่ผ่านมานะ นะครับก็คือน้องนุ่นก็เพิ่ง เพิ่งขึ้นเป็นครั้งแรกอะเนาะครั้งนั้นนะครับ แต่ครั้งนี้ เดือนนี้นะครับหลายงานครับทุกคน นะครับหลายงานเลยนะครับ เอฟ ซี ได้ดูจุใจแน่นอน นะครับผม ตามที่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้า เอฟ ซี ไม่สะดวกไปดูหน้างานนะครับก็ให้ไปดูที่ไลฟ์สดนะครับ อ่ายังไงก็ ให้ เอฟ ซี นะครับ อ่ารับชมลิเกนะครับน้องนุ่นเนตรชนกแล้วก็ทีมงานคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีอย่างมีความสุขเนาะ นะครับต้องบอกเลยตอนนี้กระแส แนท นะครับแล้วก็นุ นะครับรุ่งฟ้ากับกฤษฎามาแรงจริงๆนะครับมีคนสนใจเยอะแล้วครับทุกคนนะคือแบบว่า อ่า เอฟ ซี เหมือนถามว่าไปอยู่ไหนมาเนาะเพิ่งเพิ่งจะดังตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องนุ่นเนตรชนกนะครับที่ดันกระแสลิเกให้ดังแล้วก็ ทำให้ หลายๆคนได้รู้จักลิเกคณะนี้ เออนะครับพอดูไปดูมาเฮ้ยคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเขาก็เล่นดีนะ พระเอกก็หล่ออยู่นะครับ แหมพระเอกหล่อแล้วยังโสดด้วยนะครับ อืมนี่แหละครับ ของดีมักมาช่วงท้ายๆ นะครับก็เป็นดวงนะ เอฟ ซี นะนะครับถ้า น้องนุ่นยังอยู่คณะเก่า คณะรุ่งฟ้าก็คงไม่มีใครรู้จักอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่ม นะครับที่รู้จัก นะครับ แต่ก็ดีแล้ว นะครับ คือเรา อยู่กับปัจจุบัน นะครับ ก็คือ เอ่อเรื่องมันผ่านมาแล้วเนาะนะครับในในเมื่อว่าน้องนุ่นรับงานอิสระ ก็ได้ เล่นสองคณะก็คือศรรักเพชรวิเชียรแล้วก็ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับเป็นคณะลิเกของเพื่อน นะครับ ต่อจากนี้ เอฟ ซี ก็คอยให้กำลังใจเนาะแล้วก็คอย อรับชมผลงาน นะครับ ว่าไปก็คือ ชื่อชื่อเล่นเนี่ย เป็นตระกูลนอเลยนะ นุ่น แนทนุ นะครับแล้วแขกรับเชิญใครครับเนท นี่นะครับ แขกรับเชิญคือเนทครับ อืมเอ้ยไม่ไม่ใช่เดี๋ยวอ่าขออภัยสำหรับคืนนี้ไม่มีเนทขออภัยครับเนทนี่มาวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนครับคณะศรรักเพชรวิเชียรต้องขออภัย เอฟ ซี นะ นะครับ อ่าอย่าจำผิดเด้อเนทมาวันที่ยี่สิบสองนะครับเมื่อกี้พูดผิดนะครับ อ่า ก็ศรรักเพชรวิเชียรก็เชิญ อ่าลิเกรับเชิญเยอะนะครับ โดยเฉพาะลิเกโคราช นะครับผม ก็ เดือนนี้นะครับมีให้ชมหลายงานครับ อ่าแน่นอนครับผมว่านะ อ่าทางคณะเจ้าภาพเนี่ย ที่ที่ได้จ้างอ่ากฤษฎาบารมีไปเล่นเนี่ย ถ้าเขาอยากให้น้องนุ่นไปเล่นน่ะยังไงเขาก็ให้รับเชิญ นะครับยังไงเขาเขาต้องรับเชิญนะ อย่างสมมุติว่ารับอ่าจ้างงานไปแล้วแต่ว่าจ้างจ้างตอนที่ยังไม่มีน้องนุ่นมามาใช่ไหมเขาก็สามารถเพิ่มได้ อ่า ก็สามารถเพิ่มได้เนาะ ก็ต้องยอมรับว่าใครๆก็อยากดู น้องนุ่นนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆก็เรียกหาดำดงนะครับอ่าพูดถึงดำดง จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า อ่า ตอนที่น้องนุ่นไปรับงานที่ผับ โคราชใช่ไหม ก็แต่งเป็นดำดงนะ นะครับ อ่าแล้วก็ไปรับงานที่ร้านนาวาติดลมก็แต่งเป็นดำดง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า น้องนุ่น สำหรับลิเกคืนนี้น้องนุ่น น่าจะแต่งเป็นดำดงนะเพื่อให้กระแสดำดงมัน fever ไปเลยนะครับ ส่วนทางคณะเก่าศรรามน้ำเพชร เขาก็ได้เปิดตัวดำดงคนใหม่ไปแล้วซึ่ง คนละสไตล์กับน้องนุ่น นะครับเพราะฉะนั้น เล่นเป็นดำดงเลยคืนนี้ นะครับก็ ก็คือเขาเขาก็มีดำดง อันนี้ดำดงเก่านั้นดำดงใหม่นะครับไม่เป็นไร เออถ้าพูดไปแล้ว น่าจะเป็นเรื่องเดียวแหละนะครับก็คือสาปซ่อนรัก นะครับที่จะมีดำดงนะเพราะฉะนั้น คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยต้องเล่นเรื่องเดียวครับ ก็คือสาบซ่อนรัก แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าคืนนี้เป็นเรื่องอะไร อาจจะไม่มีดำดงก็ได้ แต่ถ้าไม่มีดำดงก็ไม่เป็นไร ขอให้มีนุ่นเล่น เราก็พอใจแล้วนะครับ ถ้าน้องนุ่นไม่ไม่ได้เล่นดำดงเนี่ยนะครับ น้องนุ่นก็จะแต่งตัวเป็นนางเอกที่สวยให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน แต่ถ้าแต่งเป็นดำดงมันจะแต่งเป็นตัวตลกไงนะครับ มันอาจจะไม่สวย แต่มีความฮา มีความอ่าตลกในตัวอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ฝนก็ได้ลงเม็ดมาแล้วครับทุกคนนะ โอเคเลยครับ ในนาข้าวของแม่ สุดยอดแล้วนะครับ ได้น้ำฝนหล่อเลี้ยงทำให้อ่าข้าวเนี่ย ดีมากเลยครับทุกคนนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยดูคลิป แล้วก็คอยดูไลฟ์สดทางช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะ แล้วก็ตระกูลแมงฟิล์มผีเสื้อฟิล์มแมงกะพรุนชาแนลนะครับ ถ้าแมงกะบี้ไปถ่ายน้องนุ่นเนี่ยนะครับ แมงกะบี้จะไลฟ์ขณะทำการแสดงไม่ได้นะ ถ้าไปรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ย คือเขามีทางเพจเขาไลฟ์อยู่แล้ว แมงกะบี้จะไลฟ์ได้แค่ช่วงก่อนทำการแสดง แล้วก็ช่วงที่ลิเกเลิก ช่วงที่ถ่ายรูปอ่ะผมจะไลฟ์ได้ช่วงนั้นนะครับ ก็ต้องรักษากฎระเบียบเนาะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ